เบิ่งครับพี่น้องขายหมูครับผม หมูสามตัวครับเบิ่งมันสิได้จักกิโลครับ สี่เดือนนะครับ เดี๋ยวสิแจ้งพี่น้องว่าโลจักบาทขายสิขายห้าตัวห้าตัวสิได้เงินจักบาท โลละเท่าเท่านี้ครับผม หมูสี่เดือนครับบ่ค่อยใหญ่ครับ ร้อนครับครับ ราคาก็ถูกเพราะเพิ่นสิมาซื้อต้องตัดสินใจขายก่อนเนาะพี่น้อง ถ้าซั้นก็มีคนมาถามจักเทื่อครับ นี่ครับคอกนี้มีสามตัวเดี๋ยวจะไปจับมาใส่อีกสองตัว นี่ครับนี่ก็ได้ คลิปสั้นๆครับห้าตัวสิได้เงินจักบาทครับโลจักบาท ตัวเฉลี่ยสิถูกตัวละจักโลครับ นี่ครับเบิ่งตัวแดงมันสิได้จักโล ผมคาดว่าเก้าสิบกว่าสิแม่นบ่เก้าสิบห้า นี่นะครับ
โอ้ยเป็นราคาอีสมือก็ถูกเยอะ
เอาครับพี่น้องนี่เพิ่นมาจับหมูแล้วครับจับหมูเข้ากรงเลยไปเบิ่งว่ามันได้จักโลครับ
ว่าสูตรเรื่องอย่างเราไม่เลี้ยงง่ายอยู่หมูตัวเป็นน้ำหัวอาหาร
บ่ดอก
เอาตัว
นี่ตัวนั้นล่ะตัวแม่น่ะ
ขาวๆนี่ละกับตัวนี้
อ๋อจบตังค์แล้ว
โอ้ บ่นำเลาไว้เนี่ยพอไปแต่สีดแม่นั่นวะ
เออมัน
มันหายดีหลายสีดแม่มันเลยเหรอ ครับ
เอาแต่ยาแก้วินกินก็พอแล้ว
จับคอกนี้อีกสองตัวครับพี่น้อง
ม่วนกัดลูกไม่ลูกกินนมนะ
มันสิได้หลายปานใดเดี๋ยวสิสรุปให้เบิ่งว่าหมูจักโลจักโลครับ
เออพ่อใหญ่เอายาแก้วินล่ะให้กินนะ ก็นอนเล่นแล้ว ผู้คนเคยเห็นแล้วคนบอกนะ
เรื่องของชีวิตเลยเป็นว่าต้อง ต้องซื้อหมู
เบิ่งคอกคอกนี่ออกก่อนคอกนั่นเด้อเอาจับออกแม่ก่อนน่ะ เท่าใดคาดว่าเนี่ยสิเฮ็ดแปดสิบกว่า แปดสิบ
เก้าสิบอยู่ดอก
ได้อยู่บ่
มันหัวอาหาร
ว่างั้นเนี่ยผมว่ามันตัวใหญ่เป็นตาได้
มื้อนั้นมันถึงร้อยบ่ล่ะมันถึง
บ่ถึงจักตัวดอกหมู
มันถึงร้อยไปหวานตัวน้อยเนาะ
ก็บ่น้อยดอกก็เหลือตัวละบ่กี่โลดอกคันให้แต่หัวอาหารอีกห้ามื้อวะ
แม่น
<laughs> มันสิตายคนติ
เก้าสิบอยู่ดอก คิดว่ามันได้มันต้องเบิ่งอายุมันอายุมันแก่
จัดไป มีคนถามดีหลายถามเสี่ยทงก็พอปานนั้น ถามเสี่ยทงก็มีแต่ว่าบ่มีคิว คิวอยู่ขายยี่สิบสามสิบตัวพู้นบาดนี้ นะครับ ตัวนี้กับตัวนั้น เดี๋ยวสิมาสรุปพี่น้องเบิ่งว่าห้าตัวมันสิได้เท่าใด หมูห้าตัวโลหกสิบบาทมันสิได้เท่าใดครับ เดี๋ยวสิจับหมูซอยเพิ่นก็ได้บ่มีเวลาถ่าย สี่ตัวขายสองตัวจงไว้สองตัว มันค้ำตัวหั้นบ่
พอดีเราแฟนอยู่ว่าเราให้น้อง
เอาครับมาเบิ่งมันสิได้จักโลจักบาทครับ จับหมูซอยเพิ่นกันครับเนาะ
ภาษาหัวก็ มีนะหมูต่ำบ่ละ
ครับหมูสี่เหรียญเลยนะครับพี่น้อง หมูที่แล้วก็ได้ตัวละเก้าสิบ
เดี๋ยวสายยางหมู
สองเก้าสิบสาม เก้าสิบน้อยๆครับหมูที่ท้ายเบิ่งตัวแรกครับผม ห้าตัว
ยังอยู่ยังอยู่เสีย แต่ว่าบ่แกไปว่าเสียรับบ่เสียที่ใช่วัดป่าตรงบ่รับบ่
แม่นวัดป่าหนองบัวหลวง คอกบ่แม่นคอกนั่นหรือคอกลงไปนั่นหรือ
มันจะออกไป ว่าหนาวัดป่าตรงบ่ร้อง
ผู้ซื้อเจ้าของเพิ่นบ่
มันว่าบ่รู้แต่ว่าเขาว่าขายวัดมันก็ไปอยู่
เบอร์โทรก็บ่มี
ลูกก็ยัง
เออ
อืม มันบ้านจะหาวัดป่าไปเรื่อยไป
ห้าตัว
คนละภาคทางมาถามเอาหาเอาเด้อ เห็นวัดป่าตรงบ่ร้องกี่ปี
ไปถามร้านของห้างชีวิตถามร้านของห้างเลย
วัดป่าหนองบัวรอง
โอ้ห้าตัวครับจะได้จักบาทน้องไปเบิ่งกัน
วัดป่าหนองบัวรอง
ซื้อกันโลหกสิบบาท
ลูกก็ยังเบิดละ
เปิดสุดท้ายไว้
นี่นะครับ ขายหมูห้าตัวได้ประมาณนี้แหละตัวเฉลี่ยอยู่ประมาณนี้แหละครับพี่น้องโลหกสิบบาทมั้งเสีย เอาครับผม